นั่งนั่งเออนั่ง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 โอเคโอเค นี่แหละค่ะ เออนั่งนั่งนั่งด้วยกันนั่งด้วยกัน เออ ผมไม่แห้งมันจะเป็นหวัดลูก
เบิ่งพ่อจะกิน พ่อจะกินของพ่อนี่
อ่ะอ่ะอ่ะโอ้มวนกุ๊บพี่น้องแมว มวนกุ๊บ เออเออจ้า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 เออเก่งจังเลย แห้งแล้วแห้งแล้วเก่งจังเลย
อื
แห้งแล้วแห้งแล้วค่ะเอาใส่หน้าที่ใส่หน้าหน่อยใส่หน้าหน่อยเอาใส่โอเคโอเคโอเค
ม อืมอืมอืม
โอเคโอเคโอเค โอ้แม่แม่แม่มาแม่แม่แม่มามาก็มากินบวบได้แม่
แพงไหมนี่
เอากินก่อนลูกอย่าเพิ่งใส่
อืม
ตกนะระวัง ระวังตกนะ
อืมอืมจับไม่ได้ลูกเพื่อน no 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 no
จ้า แป๊บนึงแป๊บนึงเสร็จแล้วเสร็จแล้วอีก5 นาที
มันเผ็ด
อ่ะ แค่นี้ก็ได้
นั่นเห็นมองแต่บ่กิน
ไม่กิน
ทำทาคือ
อาทิตย์
ไม่ได้ของพ่อพ่อจะกินลูก
อ้าปาก เอามัมมัมมัม no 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 เอา no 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 no
no no no
อะไรนะ
เอาของก็
เรียกพลอยก่อน ไหนไหนเรียกพลอยก่อน
เออพลอยพลอยได้ยินไป
พลอย เออ
อืม
พลอย
ไหนเรียกพลอยก่อน
อืม
น้องพลอยเรียกเพชรก่อน เอามี8,000
ปากโอเคได้ไหมหรอก เดี๋ยว แป๊บนึง
อย่าเพิ่งไปโรงเรียนเลยค่ะยังเล็กอ๋อเขาแซวกันเฉยๆครับก็ตามวัยตามเกณฑ์นู่นแหละครับผมยังก็ลูก
ป้าป๋า
อะไรนะคะ อะไรหนูจะฟ้องอะไร หนูจะฟ้องอะไร อืม
เปิ้ล
อืม
ดึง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 
ดึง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 
ดึงดึงดึง
นะ
มีความสุขไหม
เดี๋ยว
หนูมีความสุขไหมเนี่ย
สุขค่ะ
โอ้โห